จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะสำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้หลักร้อยบนเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนของเรานะคะ คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่16 ตุลาคม พ.ศ. 2563 นี้นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะแนวทางใหม่หลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สูตรนะคะขอแนะนำท่านผู้ชมเอาหลัก10ครั้งที่2นะคะบวกหลัก10ครั้งที่3บวก1บวก1บวก2นะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะ หลัก10ครั้งที่2นะคะเลข3 3บวก8 11 11บวก1นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก1นะคะได้3 3บวก2นะคะได้5สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก391สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข3และเลข5ผลออก3ตัวบนนะคะ391เพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก391เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10ครั้งที่2นะคะเลข7 7บวก7 14 14บวกอีก1 15 15ได้เลขเด่น5 5บวก1นะคะได้6 6บวก2นะคะได้8สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก811สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5เลข6และเลข8ผลออก3ตัวบน811เพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก811แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10ครั้งที่2นะคะเลข1 1บวก6นะคะได้7 7บวก1ได้8ได้เลขเด่น8 8บวก1นะคะได้9 9บวก2นะคะได้11ได้เลข1สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก997 การคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข1ผลออก3ตัวบน997เพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก997จะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10ครั้งที่2นะคะเลข3 3บวก5ได้8 8บวก1นะคะได้9ได้เลขเด่น9 9บวก1นะคะได้10ได้เลข0 0บวก2นะคะได้2สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก083สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข0และเลข2ผลออก3ตัวบน083เพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะ เลข0ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตร3ตัวบนออก083จ้ะตามรับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10ครั้งที่2เลข2 2บวก5ได้7 7บวก1นะคะได้8 8บวก1นะคะได้9 9บวก2นะคะได้11ได้เลข1สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก893การคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข1ผลออก3ตัวบน893เพราะฉะนั้นสำหรับตำแหน่งหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก893นะคะ ตัวเลขเด่นหลักร้อยบนตัวเลข8นะคะคืองวดวันที่1ตุลาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่16ตุลาคมพศ2563นะคะ สำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้นะคะหลักร้อยบนนะคะเป็นสูตรคำนวณใหม่นะคะแนวทางใหม่นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะแล้วทางเราก็จะ ทำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลัก10นะคะหลัก10ครั้งที่2นะคะเลข9 9บวก9นะคะ18 18บวก1นะคะ19 19ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก1นะคะได้10ได้เลข0 0บวก2นะคะได้2สำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรหลักร้อยบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะ เลข9เลข0และเลข2นะคะ จ้ะสำหรับสูตรคำนวณแนวทางใหม่ของเรานะคะหลักร้อยบนทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะสำหรับตำแหน่งหลักร้อยบนนะคะได้3ตัวเลขนะคะเลข9เลข0และเลข2นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ